จริงๆแล้วไออาการอินดี้หรือว่าใครสักคนที่ชอบทำตามใจตัวเองแบบไม่แคร์โลกเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับ และก็เป็นสิ่งที่นักฟุตบอลหลายๆคนเป็นกัน บางคนเป็นแข้ง world class ที่ชอบเล่นอยู่กับทีมเล็กๆ บางคนชอบไว้ทรงผมแปลกๆไม่เหมือนใคร บางคนเป็นชาวฝรั่งเศสที่อธิบายคดีลูกถีบกังฟูคิกด้วยนกนางนวลและปลาซาดีน บางคนก็ชอบดีดไซก้อยแบบไม่ลืมหูลืมตา บางคนเป็นประตูที่กระโดด scorpion kick จนกลายเป็นไวรัลได้ในยุคที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต ขณะที่บางคนก็เป็นนักเตะเชลซีที่ friendly ถึงขั้นไปนั่งเล่นเกมและกินข้าวกับแฟนบอลอาร์เซนอลที่บ้านซะงั้น แต่บางคนก็แปลกซะจนไม่รู้จะอธิบายด้วยอะไร แต่ไม่ว่าคุณจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงในแบบไหน มันยังมีนักเตะอีกหนึ่งคนที่ถูกกล่าวขานว่าคือแข้งพรสวรรค์ระดับโลกที่อินดี้ที่สุดในจักรวาลครับ เพราะเขาเป็นแค่นักบอลอาร์เจนไตน์ระดับดิวิชั่น 2 ถึงดิวิชั่น 3 แต่กลับมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของแฟนบอลแดนฟ้าขาวเกือบทั้งประเทศ ถึงขั้นที่แม้กระทั่งดีเอโก้ มาราโดน่ายังเคยเดินมาขอกอดขอจับมือด้วย พร้อมกับยกย่องว่าเป็นตำนานแข้งที่มีฝีเท้าที่เก่งกว่าตัวเอง ถึงกระนั้นเขาคนนี้กลับปฏิเสธข้อเสนอจากทีมยักษ์ใหญ่เกือบทั้งชีวิตด้วยเหตุผลเพียงแค่ว่า ขี้เกียจและอยากเตะบอลอยู่แค่แถวแถวบ้านตัวเอง เพราะกลัวว่าจะต้องใช้ชีวิตแบบคนมีชื่อเสียง ก่อนจะต้องโชคร้ายโดนทำร้ายร่างกายจนถึงขั้นเสียชีวิตตอนอายุ 74 ทุกๆคนครับ ผมขอแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับดาวเตะมาดเซอร์สไตล์โบฮีเมียนหลุดโลก เจ้าของสมญานาม The Maradona That Never Was หรือมาราโดน่าที่ไม่มีจริง Tomas Carlovich ครับ ดีเอโก้ มาราโดน่าเป็นคนในแบบที่ชอบนักเตะแปลกๆครับ เขาเคยยกย่องตำนานแข้งโนเนมของกาดิสอย่างมาฮิโก้หรือแมจิโก้ กอนซาเลสเป็นนักเตะที่เก่งกว่าตัวเขาเองมาแล้ว ซึ่งก็เป็นหนึ่งในคลิปที่เราเคยนำเสนอไป เพื่อนๆก็สามารถกดย้อนกลับไปดูกันได้ครับ แต่เรากลับพบว่ามาฮิโก้ไม่ใช่แข้งคนเดียวที่เสือเตี้ยยกให้ว่าเก่งกว่าตัวเองนะฮะ เพราะมันยังมีตัวละครลับอย่าง Tomas Carlovich โผล่ขึ้นมาอีกคน แถมยังเป็นเรื่องราวที่บ้าบอสุดโต่งขึ้นกว่าเดิมไปอีก และการที่ Tomas Carlovich ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตเล่นแค่ในลีกรองของอาร์เจนตินา มันจึงทำให้เรื่องราวของเขามีการถูกบันทึกเป็นหลักฐานเก็บไว้น้อยมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือว่าภาพเคลื่อนไหว ฉะนั้นเหตุการณ์ที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ จึงเกิดขึ้นจากการเล่าขานแบบปากต่อปากจากแฟนบอลสู่แฟนบอล จากกุนซือสู่กุนซือเช่นเดียวกับนักเตะชั้นยอดมากหน้าหลายตาที่ต่างพร้อมใจซูฮกในฝีเท้าของเขากันแบบไม่ได้นัดหมาย มันอาจเป็นเรื่องราวของบุคคลที่มีอยู่จริง แต่มันก็คือเรื่องราวที่ถูกคนจากภายนอกตั้งคำถามอยู่เสมอว่า มันจริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง มันเชื่อได้จริงๆเหรอ อันนี้เนี่ย เราก็คงต้องวานทุกคนมาร่วมหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ เอลตรินเช่หรือ Tomas Carlovich เป็นนักฟุตบอลที่เล่นอยู่ในยุค 70 ฮะ เขาเคยลงเล่นในลีกสูงสุดอยู่แค่ 2 นัด และไม่เคยติดทีมชาติอาร์เจนตินาเลยสักเกม แต่ทำไมเขาถึงมีสถานะเป็นไอดอล เป็น cult hero ของผองชนชาวอาร์เจนไตน์ครับ เขาสูง 182 เซนติเมตร นิสัยเงียบๆชอบเก็บตัว เขามีช่วงขาที่ยาวแล้วก็ถนัดซ้าย เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวต่ำ มีเทคนิคการครองบอลที่เอาตัวรอดจากการ pressing ในสมัยนั้นได้แทบจะทุกสถานการณ์ หลายๆ คนบอกว่าเขาคือมาราโดน่าในเวอร์ชันมิดฟิลด์ตัวคุมจังหวะที่มีคุณสมบัติของเฟร์นันโด เรดอนโดผสมอยู่ด้วย มันก็อาจจะจริงหรือว่าอาจจะอวย อะไรก็ว่ากันไปครับ แต่อีกอย่างที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือทรงผมและเคราที่ยาวกระเซาะกระเซิงสไตล์ฮิปปี้ของเขา คาร์โลวิชเป็นไอดอลของคนดังหลายๆคนฮะ และคนแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือมาเซโล บิเอลซาเทรนเนอร์รุ่นเดอะแดนฟ้าขาว ที่เคยคลั่งดาวเตะรายนี้มากจนถึงขั้นเป็นแฟนคลับตามไปดูลีลาการเล่นในสนามแบบต่อเนื่องนานถึงราวๆ 4 ปี คลั่งไม่คลั่งคุณก็ลองดูรูปในวัยหนุ่มของบิเอลซากับคาร์โลวิชดูเองแล้วกันครับ ว่ามันเหมือนกันแค่ไหน ขณะที่ตำนานเทรนเนอร์ของอัลบิเชเลสเต้อีกหนึ่งคนอย่างโชเซฟเปเกอร์มัน ก็เคยยกย่องเอลตรินเช่เอาไว้ว่าเป็นแข้งพรสวรรค์ที่ดีที่สุด เท่าที่อาร์เจนตินาเคยมีมา คาร์โลวิชเกิดที่โรซาริโอเมืองเดียวกับเลโอเนลเมสซี่ครับ แต่มีเชื้อสายเป็นโครแอตด้วย โดยเริ่มต้นสโมสรแรกในอาชีพกับทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองอย่างโรซาริโอเซ็นทรัลตั้งแต่อายุแค่ 15 ปี แล้วก็ถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตอนอายุ 19 แต่หลังจากประเดิมลงสนามไปแค่ 2 นัด คาร์โลวิชก็ตัดสินใจหยุดทุกอย่างเอาไว้เพียงเท่านี้ฮะ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นก่อนเกมที่โรซาริโอเซ็นทรัลเตรียมจะเดินทางไปทำการแข่งขันกับทีมคู่แข่งที่กรุงบัวโนสไอเรส ซึ่งคาร์โลวิชก็เตรียมตัวลงสนามเป็นเกมที่ 3 ของตัวเองอย่างเต็มที่ โดยไปนั่งรอในรถบัสของทีมที่เบาะหลังสุดก่อนกำหนดออกเดินทางถึง 1 ชั่วโมงเต็ม แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันครับ เพราะว่าอยู่ดีๆ เอลตรินเช่ก็เกิดอาการขี้เกียจจะรอขึ้นมาซะงั้น แล้วก็ลงจากรถกลับบ้านหายไปดื้อๆ และไม่ใช่แค่หายไปเฉยๆนะครับ แต่เขาหายไปแบบไม่กลับมาโผล่หน้าที่สโมสรโรซาริโอเซ็นทรัลอีกเลย เขาไปแบบไม่พูดไม่จา ไม่มีคำอธิบายใดๆทั้งนั้น แล้วไปลงสนามให้กับทีมสมัครเล่นที่ชื่อเรโอเนโกรแทน พร้อมกับเร่ร่อนลงเล่นให้กับทีมเล็กๆแถวบ้านไปเรื่อยๆอยู่ราวๆ1 ปีครึ่ง อย่างไรก็ตามฮะ หากมันจะมีทีมฟุตบอลที่เปรียบเสมือนบ้านที่แท้จริงของเขาสักหลังหนึ่ง ทีมทีมนั้นน่าจะเป็นทีมเซ็นทรัลคอร์โดบา ที่ถึงแม้จะเป็นแค่ทีมในระดับดิวิชั่น 3 ณ เวลานั้น แต่มันตั้งอยู่แถวบ้านเขาครับ ฉะนั้น มันจึงเป็นการตัดสินใจที่ง่ายมากสำหรับคาร์โลวิช และนี่ก็คือทีมที่เขาลงสนามรับใช้ไปถึง 236 เกม ทำไป 28 ประตูตลอดการเล่นที่แบ่งเป็น 4 ช่วงเวลา โดยมีส่วนช่วยให้ทีมเลื่อนชั้นจากดิวิชั่น 3 ขึ้นมาอยู่ในลีกรองท็อปถึง 2 ครั้ง
Had a stop sign tattooed under your arm. That didn't stop me from getting you to the bar.
ในช่วงยุคแรกที่คาร์โลวิชเล่นให้กับเซ็นทรัลคอร์โดบาระหว่างปี 1973 ถึง 1975 มันมีไฮไลท์สำคัญหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลไปทั่วทั้งประเทศครับ ภายหลังจากที่ทีมชาติอาร์เจนตินามีการวางโปรแกรมอุ่นเครื่องก่อนเริ่มศึกเวิลด์คัพ 1974 รอบสุดท้ายราวๆ 1 เดือน ด้วยการเจอกับทีมรวมดาราเมืองโรซาริโอ ซึ่งจะประกอบไปด้วยแข้งตัวท็อปจากสโมสรใหญ่ประจำถิ่นอย่างโรซาริโอเซ็นทรัลและก็นีเวลโอบอยรวมกัน แต่มันมีนักเตะคนเดียวของเมืองที่มาจากทีมเล็กๆอย่างเซ็นทรัลคอร์โดบาครับ คนคนนั้นก็คือ โทมัส คาร์โลวิช มันควรจะเป็นเกมที่ถูกวางไว้ให้อาร์เจนตินาลองทีมกันแบบสบายๆฮะ แต่ความจริงที่เกิดขึ้นมันไม่เป็นแบบนั้นเลยครับ เพราะแข้งอย่างคาร์โลวิชดันจัดการร่ายมนต์ควบคุมทุกอย่างในแดนกลางไว้ได้แบบเบ็ดเสร็จ ช่วยให้ทีมรวมดาราโรซาริโอมีรูปเกมที่เหนือกว่าขุนพลทีมชาติอาร์เจนตินาชนิดข่มมิดด้าม และก็ออกนำไปไกลโพ้นถึง 3-0 ในแบบที่ไม่มีใครอยากจะเชื่อ ก่อนที่ทัพฟ้าขาวจะมายิงไล่คืนได้1ลูก ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่คาร์โลวิชโดนเปลี่ยนตัวออกไปแล้ว โดยมีช็อตในตำนาน1ช็อตที่คาร์โลวิชจัดการปล่อยท่าไม้ตายที่ถูกเรียกขานกันว่า Double Nutmeg หรือว่าการแตะลอดขาเบิ้ล2ครั้งซ้อน Double Nutmeg คือหนึ่งในลีลาที่เป็นลายเซ็นของคาร์โลวิชครับ นั่นก็คือเขามักจะหาโอกาสแตะบอลลอดขาคู่แข่งคนเดิมแบบ2ครั้งซ้อนติดๆกัน ซึ่งแข่งที่ต้องซวยโดนเอลตรินเช่ปฏิบัติการส่งบอลเผาหว่างขาแบบเบิ้ล2ครั้งซ้อนในเกมอุ่นเครื่องที่ว่านี้ก็คือ พันโชซา แข่งคนดังของอาร์เจนตินาที่มีดีกรีเป็นถึงหนึ่งในแข้งยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลของศึกโคปาลิเบอร์ตาดอเรสครับ แฟนบอลทุกคนที่เข้ามาชมในสนามต่างตกตะลึงกับการเสียสุนัขของพันโชซาที่เพลียงพล้ำให้กับมิดฟิลด์ฮิปปี้จากศึกดิวิชั่น 2 ครับ และมันจะมีแค่คนในสนามเท่านั้นที่เข้าใจความรู้สึกนี้ เพราะมันไม่มีการถ่ายทอดสด ไม่มีการบันทึกเทป ไม่มีหลักฐานใดๆให้คนรุ่นใหม่ดูกันทั้งนั้น นอกเหนือจากคำพูดของผู้เล่นในเกมการแข่งขันและแฟนๆที่อยู่เป็นประจักษ์พยานเพียงกลุ่มเดียวที่พูดต่อๆกันมา คราวนี้เรากลับมาต่อที่ค้างกันไว้ครับ จบเกมทีมรวมดาราโรซาริโอคว้าชัยไป 3-1 เหล่าผู้เล่นของอาร์เจนตินาต่างงงเป็นไก่ตาแตกว่าไอ้แข้งจากลีกรองตัวโย่งๆที่จ่ายบอลโคตรแม่นและแย่งโคตรยากคนนี้ มันเป็นใคร หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่เจ้าหนึ่งพาดหัวข่าวในเช้าวันถัดไปว่า Carlovich the one who tore national team to shreds หรือแปลได้ประมาณว่า คาร์โลวิช แข้งหนึ่งเดียวที่ฉีกทีมชาติอาร์เจนตินา เป็นชิ้นๆ พวกเขาแพ้ให้กับทีมรวมดาราที่แทบไม่ได้ซ้อมอะไรกันมาก่อน และแพ้ให้กับคาร์โลวิชแบบหมดรูป แต่กุนซือของอาร์เจนตินในยุคนั้นอย่างวลาดิสลาฟแคปก็ไม่ได้เก็บกลับมาคิดอะไรมากมายครับ และก็ไม่มีความคิดที่จะลองเรียกตัวคาร์โลวิชมาเล่นทีมชาติใดๆทั้งสิ้น แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นเพชร ต่อให้มุดอยู่ในตมลึกขนาดไหน สุดท้ายมันก็ต้องมีคนมาเห็นครับ โทมัส คาร์โลวิชได้โอกาสเก็บข้าวของย้ายไปอยู่กับทีมดังอีกหนึ่งทีมของประเทศอย่างอินดิเพนเดนเต้ริวาดาเวียในปี 1976 แต่ก็อยู่ได้แค่ไม่กี่เดือน และมันไม่เกี่ยวกับเรื่องฝีเท้าเลยนะฮะ แต่มันเป็นเพราะเขาเกลียดที่ตัวเองต้องอยู่ห่างไกลจากบ้านเกิดอย่างโรซาริโอถึง 500 ไมล์ ความเกลียดนี้มันมากจนถึงขั้นที่เขาเคยตั้งใจลงสนามไปทำให้ตัวเองโดนใบแดงไล่ออกก่อนจบครึ่งแรก เพื่อที่เขาจะได้นั่งรถบัสกลับมาฉลองวันแม่กับครอบครัวได้ทัน คุณเอากับเขาดีครับ เราสามารถพูดได้เลยว่าคาร์โลวิชเป็นพ่อค้าแข้งในแบบที่ขี้เกียจตัวเป็นขนเลยครับ เขารักการเล่นฟุตบอลเหนือสิ่งอื่นใด แต่ก็เกลียดระเบียบวินัยเข้าเส้น มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่เขาก้าวเข้ามาเล่นฟุตบอลอาชีพจนถึงวันสุดท้าย เขามาซ้อมสายตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะฮะ และที่เหนือเมฆไปกว่านั้นก็คือเขามาสายแม้กระทั่งวันที่มีเกมการแข่งขันจริง อะไรครับเนี่ย หลายๆครั้งเพื่อนๆที่นั่งอยู่ในรถบัสทั้งทีมต้องยอมวนรถออกนอกเส้นทางเพื่อไปรับเขาถึงหน้าบ้านให้ลงสนามได้ทันเวลา โดยคาร์โลวิชจะเดินขึ้นรถมาในสภาพที่เหมือนซักแห้ง ใส่เสื้อยืดเน่าๆกับบ็อกเซอร์แล้วก็สตั๊ดเก่าๆหนึ่งคู่ เขาไม่มีแม้กระทั่งสนับแข้งผ้าเช็ดตัว หรือชุดสำหรับเปลี่ยนตอนกลับบ้านใดๆทั้งนั้นนะครับ เซซ่า ลุยส์ เมนอตติ อดีตเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนาและก็ทีมชาติอาร์เจนตินาเคยออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ด้วยตัวเองว่า เขาเคยตัดสินใจลองเรียกเอลตรินเช่เข้ามาติดทัพฟ้าขาว1ครั้งด้วยนะครับในช่วงปี 1986 เพื่อเตรียมทีมก่อนลุยศึกเวิลด์คัพ 1978 ที่ตัวเองเป็นเจ้าภาพ แต่พอถึงเวลาจริง คาร์โลวิชกลับหายต่อมไม่มาเข้าแคมป์ซะงั้นฮะ เมนอตติระบุว่าคาร์โลวิชให้เหตุผลของการมาซ้อมกับทีมชาติไม่ได้ว่า เขาออกมาตกปลาที่เกาะแห่งหนึ่งแต่กลับเข้าฝั่งไม่ได้เพราะเรื่องของกระแสน้ำหรือว่าอะไรสักอย่าง และถ้าคุณว่าข้อมูลจากเมนอตติเรื่องตกปลานั้นพีคแล้ว คุณจะพบว่ามันพีคขึ้นไปอีกขั้นครับถ้าคุณไปถามคาร์โลวิชถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เพราะว่าดาวเตะเลือดผสมอาร์เจนโครแอตกลับบอกว่าเขาจำไม่ได้ว่าวันนั้นต้องไปซ้อมกับทีมชาติ โห เหลือจะเชื่อ เขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับว่าเขาเคยพูดอ้างกับเมนอตติไปว่าอะไรบ้าง ตกปลา น้ำท่วมจำไม่ได้สักอย่างเลยครับ โดยมีการมาย้อนความทรงจำในภายหลังแค่ว่า ผมจำอะไรตอนนั้นไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเมนอตติบอกว่ามันเป็นแบบนั้น มันก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละ ไม่มีใครรู้นะครับว่าถ้าหาก Tomas Carlovich จริงจังกับอาชีพนักฟุตบอลมากกว่านี้ แล้วก็ไม่ลืมไปเข้าแคมป์ทีมชาติอาร์เจนตินา เขาจะมีชื่อเป็นหนึ่งในขุนพลทัพฟ้าขาวร่วมกับแกนนำอย่างดานิเอล พาซาเรล่า ออสวัลโด อาดิเลส และก็มาริโอ เคมเปส ชุดที่คว้าแชมป์เวิลด์คัพ 1978 ด้วยหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่จริงแท้และแน่นอนเลยก็คือเอลตรินเช่มีโอกาสครั้งสำคัญอีกรอบในช่วงปี 1977 ที่เขาถูกทีมยักษ์ใหญ่จากลีกสูงสุดของอาร์เจนตินาอย่างแอตเลติโกโคลอนคว้าตัวไปร่วมทัพ แต่คาร์โลวิชไม่แฮปปี้กับชีวิตที่นั่นตามสูตรเลยครับ ทำให้เขาตัดสินใจเก็บข้าวของกลับโรซาริโอดื้อๆแบบไม่บอกไม่กล่าวใครเลยทั้งสิ้นเหมือนเดิมเปี๊ยบ แต่นี่ขนาดเขาใช้ชีวิตอินดี้เป็นหนุ่มฮิปปี้เสรีชนขนาดนี้ มันก็ยังมีทีมที่อยากลองของกับนักเตะแบบเขาตลอดครับ อาทิเช่นโบคาจูเนียร์สที่อยากได้เขาไปร่วมทัพ เอซีมิลานเคยมาอุ่นเครื่องที่อเมริกาใต้ก็เคยแสดงความสนใจเข้ามา อินเตอร์มิลานเองก็พิจารณาเขาเหมือนกัน เช่นเดียวกับปารีสแซงต์แชร์แมงของฝรั่งเศส แม้กระทั่งเปเล่ก็ยังเคยชักชวนเขาไปเล่นที่นิวยอร์กคอสมอสทีมยักษ์ใหญ่ของอเมริกาด้วยกันอีกต่างหาก แต่ถ้าคุณดูคลิปมาตั้งแต่ต้นเรื่อง คุณก็น่าจะรู้ว่าข้อเสนอทั้งหมดนี้มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับ เพราะขนาดสโมสรดังๆหลายๆสโมสรในประเทศเขายังกล้าปฏิเสธเพราะบอกว่าไกลบ้านเกินไป แล้วทีมในต่างประเทศที่ต้องนั่งเครื่องบินกันเป็นวันๆแบบนี้ มันจะเหลือเหรอครับ สุดท้ายมันก็จะมีแค่ทีมอย่างโรซาริโอเซ็นทรัลหรือว่าเซ็นทรัลคอร์โดบาเท่านั้นแหละครับ ที่ตอบโจทย์คนสำนึกรักบ้านเกิดแบบคาร์โลวิช เขาอยู่ค้าแข้งแบบสบายๆในลีกล่างๆอย่างนั้นไปเรื่อยๆแล้วก็ประกาศแขวนสตั๊ดในปี 1983 ตอนเขาอายุ 42 ปี ก่อนจะเปลี่ยนใจกลับมาเล่นอีกรอบสั้นๆแล้วก็แขวนสตั๊ดแบบเด็ดขาดในปี 1986 พร้อมกับผันตัวไปเป็นช่างก่ออิฐฉาบปูนทำงานวันต่อวันจนกระทั่งป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนและลุกลามไปถึงขั้นมีสิทธิ์ตาบอดได้ ซึ่งถามว่าเขามีเงินจ่ายสำหรับการผ่าตัดไหมเขาไม่มีเลยครับแต่ก็โชคดีที่ตอนนั้นมีกลุ่มแฟนบอลจัดแมตช์ฟุตบอลการกุศลให้เขาเพื่อระดมทุนไปทำการรักษาอาการป่วยให้หายขาด และในแมตช์การกุศลนี้เองครับคาร์โลวิชก็โดนนักข่าวคนหนึ่งยื่นไมค์สัมภาษณ์ใส่ด้วยคำถามที่ว่า คุณอยากเปลี่ยนอดีตอะไรในชีวิตของตัวเองไหม ซึ่งถ้าเป็นคำตอบเท่ๆตามสมัยนิยมของผู้คนยุคนี้แบบทั่วๆไปเลยเนี่ย ผมว่าเพื่อนๆน่าจะพอนึกออกนะครับว่ามันก็จะต้องเป็นคำตอบอีโก้จัดๆแบบ ไม่อะครับ ถึงชีวิตผมอาจจะไม่สวยหรู แต่ผมจะไม่ขอเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น อุปสรรคและคราบน้ำตาคือหนึ่งในความสวยงามรื่นรมของชีวิต blah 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 นึกออกใช่ไหมฮะ ซึ่งในมุมหนึ่งผมก็แอบคิดว่าบางทีคนแบบ Tomas Carlovich อาจจะตอบแบบนั้นก็ได้ แต่ไม่ใช่ครับ เขาเงียบกับคำถามนี้ไปชั่วครู่ พร้อมกับน้ำตาที่คลอเบ้าเล็กๆ แล้วพูดออกมาว่า ได้โปรดนะครับ คุณนักข่าว อย่าถามผมแบบนี้ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คำถามนี้ ผมอยากให้ทุกคนตีความกับคำตอบนี้ของคาร์โลวิชด้วยตัวเองดีกว่าครับ ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกันแน่ มันมีสิ่งที่เขาอยากจะกลับไปแก้ไขไหม และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เราได้เห็นเอลตรินเช่ในสื่อกันครับ เขาหายตัวกลับไปใช้ชีวิตในบั้นปลายเงียบๆ ถึงแม้ว่าจะมีสถานีโทรทัศน์ชื่อดังหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์หลักแสนหลักล้านมากหน้าหลายตาอยากจะสัมภาษณ์พูดคุยกับเขา แต่เขาปฏิเสธกลับไปหมดฮะ เขาปฏิเสธทุกคนยกเว้นเพียงแค่คนคนเดียว คนที่มี power มากพอที่จะทำให้เขาออกมาเจอหน้าด้วยในปี 2020 เพื่อนๆพอเดากันได้ใช่ไหมครับว่าใคร ดีเอโก้ มาราโดน่าคือคนคนเดียวที่คาร์โลวิชยอมตอบรับคำเชิญครับ พวกเขากอดกันอย่างสนิทสนมทันทีที่เห็นหน้ากันประหนึ่งเพื่อนสนิท ซึ่งคาร์โลวิชก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเองว่า มาราโดน่าดึงตัวเขาเข้าไปหาอย่างใกล้ชิดและกระซิบบางอย่างที่หู นอกจากนี้เขายังเซ็นชื่อลงบนเสื้อให้เป็นการส่วนตัวด้วย โดยมีข้อความระบุสั้นๆว่าสำหรับตรินเช่ หนึ่งเดียวที่เหนือกว่าผม มันไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้วครับ คาร์โลวิชยอมรับเองว่าเขาแทบพูดไม่ออกบอกไม่ถูก และทำได้แค่ตอบกลับไปว่าดีเอโก้ ผมว่าตอนนี้ผมคงนอนตายตาหลับแล้ว แต่ใครมันจะไปเชื่อครับ ว่าเขาจะตายจริงๆหลังจากนั้นเพียงแค่ราวๆ1 เดือน จากเหตุการณ์บ้าๆบอๆที่เจ็บปวดหัวใจแฟนๆอาร์เจนตินาสุดๆช่วงบ่ายของวันพุธวันหนึ่ง คาร์โลวิชขี่จักรยานของเขาออกไปที่ย่านเบลกราโนที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับโรซาริโอบนเส้นทางถนนอันคุ้นเคยที่เขาใช้ชีวิตผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอด 73 ปี โจรคนหนึ่งปรี่เข้ามาหาเขาแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ใช้วัตถุบางอย่างตีใส่เขาแบบเต็มแรงจนคาร์โลวิชล้มลงไปหัวกระแทกกับพื้นอย่างจัง ก่อนจะขโมยจักรยานหนีไป ผู้คนแถวนั้นแตกตื่นแล้วก็วิ่งเข้ามาช่วยคาร์โลวิชนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่มันไม่ทันแล้วครับ เขานอนอยู่ในสภาพโคม่า 2 วันเต็มๆก่อนจะเสียชีวิตลงแบบน่าเศร้าจนถึงที่สุด และมันสร้างความโกรธแค้นให้กับผู้คนชาวอาร์เจนไตน์เป็นอย่างมากฮะ เพราะตำนานแข้งของพวกเขาต้องมาตายเพราะโจรกระจอกที่แค่จะขโมยจักรยานของเขา ซึ่งไม่ใช่จักรยานราคาหลักแสนหลักล้านหรือว่าของ Limited Edition อะไรแบบนั้นด้วยนะฮะ แต่มันเป็นแค่จักรยานเก่าๆที่หาที่ไหนก็ได้ คือถ้าเลือกได้ผู้คนทั้งประเทศนี้เนี่ยเขายอมเอาจักรยานทุกคันที่เขามีเอามาทุ่มใส่ไอ้โจรห่วยๆคนนี้เพื่อแลกกับการให้คาร์โลวิชได้มีลมหายใจต่อไป แต่มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วครับ งานศพของคาร์โลวิชจัดขึ้นที่สนามเหย้าของเซ็นทรัลคอร์โดบา ทีมที่มอบความรู้สึกของการเป็นบ้านอันอบอุ่นให้กับเขามากที่สุด และถึงแม้จะเกิดขึ้นในช่วงโรคโควิด -19 กำลังระบาดไปทั่วโลกอย่างหนัก แต่มันก็มีผู้คนเข้ามาร่วมไว้อาลัยให้กับเขาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ผมจะไม่ใช้คำว่ามืดฟ้ามัวดินหรือมากมายมหาศาลอะไรแบบนั้นหรอกนะครับ แต่เอาเป็นว่ามันเยอะมากๆแล้วกันฮะสำหรับนักเตะคนหนึ่งที่ไม่เคยติดทีมชาติมาก่อน ไม่เคยคว้าแชมป์อะไรสักอย่าง และแทบไม่เคยลงเล่นในลีกสูงสุด ผู้คนสัมผัสถึงความเก่งกาจของเอลตรินเช่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเครื่องหมายการค้าการันตีอะไรทั้งนั้น แต่แน่นอนครับว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคาร์โลวิชมันก็มีข้อดีข้อเสียที่ต้องแลกกันไป เขาได้ใช้ชีวิตในแบบของตัวเองอย่างที่ใจต้องการ 100% ได้เล่นฟุตบอลแค่เพื่อความสนุก ไม่ต้องกดดันกับเกมการแข่งขัน ไม่ต้องมีวินัยกับการฝึกซ้อมมากมาย ไม่ต้องตกเป็นข่าว ไม่ต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องที่ไม่จำเป็น แต่นั่นก็ต้องแลกกับการที่ไม่ได้มีเงินมีทองเยอะเท่าคนอื่น ไม่มีความมั่นคงในชีวิตตามค่านิยมของคนทั่วไป และไม่มีทางรู้ได้ว่าตัวเองจะไปได้ไกลแค่ไหน ถ้าหากเขาจะจริงจังกับอาชีพที่เขารักได้มากกว่านี้อีกสักนิด และผมจะไม่บอกว่าแบบไหนผิดหรือแบบไหนถูกทั้งนั้นนะครับ เพราะมันไม่มีผิดไม่มีถูกฮะ มันเป็นแค่กฎธรรมชาติ จิตวิญญาณที่เสรีแบบไร้ข้อผูกมัดใดๆ 100% ขนาดนั้นย่อมมีราคาที่ต้องจ่ายครับ คุณต้องคิดเอาเองว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม เราทำได้แค่เลือกไปบนเส้นทางที่เราเชื่อว่าเราจะไม่เสียใจกับทางที่เลือกไป แล้วสามารถมองย้อนกลับมาสรุปชีวิตของตัวเองแบบตรงไปตรงมาได้ว่า เออ กูทำดีที่สุดแล้ว และผมก็หวังว่าโทมัส เอลตรินเช่ คาร์โลวิชจะรู้สึกแบบนั้น และน้ำใสๆที่คลอเบ้าตาของเขาในวันที่ถูกสัมภาษณ์ก่อนแมตช์การกุศลจะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกตื้นตันกับชีวิตที่เขาฝันไว้จริงๆ ไม่ใช่น้ำตาแห่งความคับแค้นใจ ที่แอบหวังว่าอยากกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตให้ดีกว่านี้ เพราะถ้ามันเป็นแบบหลัง มันจะเป็นความเจ็บปวดที่สะเทือนมาถึงหัวใจของแฟนบอลทุกๆคนที่รักเขาด้วย อย่างไม่ต้องสงสัยครับ